สวัสดีครับ พบกับผมชัยฅนชอบถักสำหรับคลิปนี้ จะเป็นคลิปการถักแบบลายสี่เหลี่ยม จะเป็นการถัก อีกรูปแบบหนึ่งจะเป็นการถักแบบลายไขว้ ส่วนสำหรับวัสดุอุปกรณ์ก็เหมือนอย่างในคลิปวิดีโอเลยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิป อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก และหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คือการเล่นสี เป็นการถัก สีสองสี คือสีดำและสีเหลืองเป็นแม่สีนะครับ จะเป็นพื้นฐานให้เราต่อยอดเพื่อจะไปสู่ลายที่มันสลับซับซ้อน ใน คลิปต่อๆไปนะครับ คอยติดตามกันให้ดี เดี๋ยวมาดูวิธีการถักกันเลยนะครับผม นี่เราตัดเส้นเชือก สีดำสี่เส้นให้มีความยาวอยู่ที่เส้นละหกสิบนิ้ว จากนั้นก็เป็นสีเหลือง สี่เส้นให้มีความยาวอยู่ที่หกสิบนิ้วเหมือนกันนะครับ เราก็รวบปลายเชือกมาด้านหนึ่งแล้วก็มัดขอดเป็นปมในลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราก็เสียบในแผ่นคูมิดิสของเราจากนั้นเราก็จะจัดระเบียบเส้นเชือก โดยใช้สีดำฝั่งขวาสองเส้นตรงปุ่มสีแดงเสียบเข้าไปตรงปุ่มสีแดงร่องสีแดงฝั่งซ้ายก็สองเส้น ในลักษณะแบบนี้ ถัดจากนั้นคือเส้นสีเหลืองด้านบนสองเส้นเราก็จะไขว้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ตึ๊บ อีกฝั่งหนึ่ง คือด้านล่าง เราก็จะไขว้เหมือนกัน ไขว้เหมือนอย่างในคลิปวิดีโอเลยนะครับตึ๊บ ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึง สำหรับวิธีการถักลายนี้ คือเส้นสีเหลืองเราจะทำการไขว้ทั้งด้านบนและด้านล่างสองคู่ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ส่วนเส้นสีดำ เราก็จะไม่ทำการไขว้นะครับ วิธีการเริ่มถักผมจะใช้เส้นที่เราทำการไขว้แล้วคือเส้นสีเหลือง มันจะมีอยู่สองเส้นคือเส้นด้านบนและเส้นด้านล่างเราจะใช้เส้นด้านล่างถักทำมุมเก้าสิบองศา โดยให้ชิดเส้นสีดำ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาตามที่ลูกศรชี้เลยนะครับ การถักลายแบบนี้จะไม่มีการหมุนแผ่นคูมิดิสไปฝั่งซ้ายและฝั่งขวาจะถักกันแบบตรงๆมันจะออกมาเป็นเส้นสี่เหลี่ยม จากนั้นเราก็เก็บปลายเชือกของเรา โดยพันกับที่หนีบผ้าและหาอะไรถ่วง ตรงกลางไว้เพื่อเป็นลูกถ่วงน้ำหนัก จากนั้นเราก็จะเริ่มถักโดยใช้เส้นสีเหลืองด้านล่าง เอามาไว้ล่อง ให้มันได้เก้าสิบองศาตรงเส้นสีดำ ด้านขวามือเส้นสีเหลืองด้านบน ทำมุมเก้าสิบองศาไว้กับ เส้นสีดำด้านข้างฝั่งซ้ายมือจากนั้นเส้นตรงกลางเราก็ จะกลับมาไขว้กับ เส้นสีเหลืองด้านล่าง เส้นตรงกลางฝั่งขวามือ ก็จะไปกลับไปไขว้กับเส้นสีเหลืองด้านบน จากนั้นเราก็จะจัดระเบียบเส้นเชือก ทั้งสองฝั่งให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิม ต่อจากนั้นเราก็จะ เริ่มถัก จากเส้นสีเหลือง ด้านบนมาไว้ขวาด้านล่างไว้ไว้ซ้าย เส้นตรงกลาง กลับไปทับเส้นสีดำข้างบนเส้นตรงกลางสีดำ กลับมาทับเส้นสีดำด้านล่างในลักษณะแบบนี้จากนั้นเราก็จัดระเบียบเส้นเชือก ตึ๊บให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิมผมจะไปแบบช้าๆก่อนนะครับเพื่อให้ทุกท่านทำความเข้าใจ ต่อจากนั้นเราก็จะเริ่มถักจากเส้นสีดำด้านล่างเป็นลักษณะแบบนี้ไว้ด้านขวาเส้นสีดำด้านบนไว้ด้านซ้าย เส้นตรงกลางคือเส้นสีเหลืองกลับมาไขว้ทับเส้นสีดำด้านล่าง ตรงข้างฝั่งขวามือ เราก็จะกลับไปไขว้ทับกับเส้นสีดำด้านบน ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็จัดระเบียบ เส้นเชือกทั้งสองฝั่ง มันก็จะสลับกันไปสลับกันมาในลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราก็ดึงเส้นสีดำด้านบนมาไว้ด้านขวา เส้นสีดำด้านล่าง ดึงมาไว้ด้านซ้าย ลักษณะ เก้าสิบ องศาแบบนี้ เส้นตรงกลางคือเส้นสีเหลืองกลับไปไขว้ เส้นด้านบนสีเหลือง เส้นตรงกลางฝั่งขวามือ กลับมาไขว้เส้นสีเหลืองด้านล่างแล้วจัดระเบียบเส้นเชือก ให้มันอยู่แต่ในตำแหน่งเดิมในลักษณะแบบนี้ ต่อจากนั้นเราก็จะถัก คือเส้นสีเหลือง ดึงเส้นสีเหลืองด้านบนมาไว้ด้านซ้าย เส้นสีเหลืองด้านล่างมาไว้ด้านขวา เส้นตรงกลางฝั่งขวาคือเส้นสีดำกลับไปไขว้เส้นสีเหลืองด้านบน ฝั่งซ้ายกลับมาไขว้ สีเหลืองด้านล่าง จากนั้นเราก็จัดระเบียบเส้นเชือก เราก็ถักในลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ได้ตามจำนวนความยาวที่เราต้องการ คงไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับคลิปนี้ เมื่อเราถักเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูลักษณะลายกันนะครับ ลักษณะลายก็จะเป็นป้องๆในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวมาทำความเข้าใจสำหรับลายนี้กันนะครับสำหรับลายนี้ จะเป็นการถักแบบสี่เหลี่ยม มันจะมีความแน่นอยู่ในตัว เราไม่ต้องใช้ลูกรอกยืดในการ ให้เส้นมันเล็กนะครับ เส้นมันจะเล็กโดยตรงโดยอัตโนมัติความโตก็จะประมาณ สองมิลกว่านิดๆ เรามาดูความยาวที่ถักได้นะครับ ความยาวที่ผมถักได้อยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้วสำหรับสร้อยเส้นนี้ จากนั้นเราก็จะปลดล็อกหรือว่าคลายปม ด้านหนึ่งออก แล้วฝังด้วยกระดุมกะลาแต้มด้วยกาว ให้มีความแน่น จากนั้นก็ตัดแต่งปลายเชือกทิ้งไป แล้วก็หล่นปลายเชือก เผาให้ ปมมันยุบลงไปในลักษณะแบบนี้ ถ้าปมมันยังโผล่ เราก็เผาซ้ำลงไปอีกก็ได้ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นปลายเชือกอีกด้านหนึ่งเราก็จะจัดระเบียบเส้นเชือก โดยใช้เส้นสีเหลืองและเส้นสีดำเป็นเส้นคู่ถัก รวบปลายเชือกทั้งหมดไว้แล้วใช้เส้นสีเหลืองพาดด้านบน ล้วงมุด ดึงไปหนึ่งปมตึ๊บด้านบนแล้วนะครับจากนั้นมาพาดด้านล่างแล้วสอดกลับไป ดึงตึ๊บเป็นปมที่สอง จากนั้นมา ก็พาดด้านบน ล้วงดึงตึ๊บ ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง สอดด้านล่างล้วงกลับมาตึ๊บ จากนั้นมาก็ด้านบนอีก สอดกลับไปตึ๊บ สอดด้านล่าง ดึงกลับไป ตึ๊บ จากนั้นเราก็ถักมาเรื่อยๆนะครับ ให้ได้ตามจำนวนความยาวที่เราต้องการ เมื่อเราถักห่วงได้ตามจำนวนความยาวที่เราต้องการแล้วลักษณะก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้น เราก็จะทำการผูกห่วง โดยคล้อง กับเม็ดกระดุมกะลาไว้ข้างหนึ่ง จากนั้นเราก็จะจัดระเบียบเส้นเชือก โดยการพันเส้นเชือกเข้าไปนะครับเชือกสีดำกับ เชือกสีเหลือง ต้องผูกเข้าด้วยกันในลักษณะแบบนี้ ดึงตึ๊บ ค่อยๆดึง ดึงให้ปมเชือกทั้งสองฝั่ง มันมา ชิดสนิทกันในลักษณะแบบนี้ อยู่ในตำแหน่งแบบนี้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะเริ่มทำการผูกปม โดยล้วงเข้าไปด้านล่าง ผูกด้านล่างอีกหนึ่งปม ดึงให้ตึงๆจากนั้น ก็กลับมาผูก ในด้านบน อีกหนึ่งปม ตึ๊บดึงให้แน่นๆในลักษณะแบบนี้ ต่อจากนั้นเราก็จะ ตัดแต่งปลายเชือก โดยทำการ แต้มกาวไว้ในลักษณะนี้ก่อน แล้วเราค่อยตัดแต่งปลายเชือกทิ้งไป เมื่อเราตัดแต่งปลายเชือกทิ้งไปแล้ว ต่อจากนั้น เราก็จะ ผูกซ่อนปมไว้ด้านใน โดยใช้เส้นคู่ถักของเราทำการผูกไป ผูกบนผูกล่าง ทำเหมือนในตัวอย่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ เป็นการผูกง่ายๆสำหรับลายนี้ ตึ๊บ ก็ผูกซ่อนเงื่อนไปอีก ค่อยดึงไปจึ๊บ ให้เงื่อนมันอยู่ข้างใน ผูกสลับกันไปสลับกันมา ผูกจนปมเชือก แนบสนิทเข้าไปด้านในไม่ให้มันโผล่ขึ้นมา เราก็ผูกไปเรื่อยๆ เมื่อเราผูกตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็แต้มกาวแล้วตัดแต่งไปเชือกทิ้งไป ก็ใช้ไฟแช็กลนปลายให้ปลายเชือกของเราแนบสนิทไป มาดูลักษณะนะครับ ลักษณะของห่วงก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ห่วงกับกระดุมกะลาของเราก็จะล็อกด้วยกันในลักษณะแบบนี้แบบพอดีพอดี ต่อจากนั้นมาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือเราเอาไปเป่าที่ไดร้อนๆเพื่อให้ลายมันยกออกมา เมื่อเราถักสร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูลักษณะลายที่เราถักเสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็นป้องๆออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ คล้ายๆเหมือนป้องงู ก็คงไม่ยากเกินไปสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจในแผ่นชุดถักคุมิดิส ต้องการสนับสนุน ช่องของชัยฅนชอบถักกับผม จะมีลิงก์ ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้คลิปของคำบรรยายนี้ แล้วก็จะมี คิว อาร์ Code ให้ทุกท่านได้ติดต่อ กับตัวกับผมโดยตรง หากท่านมีปัญหาด้าน การถักเชือก ก็ ยินดีให้คำปรึกษาแก่ทุกท่านนะครับ ไม่เลือกที่รักและมักที่ชัง ก็ไปตามสบายสบายตามสไตล์ของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้กับผมหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่เข้ามาดูมาชม สำหรับ คลิปต่อไปกับผมจะถักด้วยวิธีการไหนนั้นก็มาคอยติดตามกัน ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกกำลังใจสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามกรุณากดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ